อยู่นี่
ลงรถซื้อของครับกับดานี่
รวมสั้น
ครับนี่ ได้ยังละเบียนเนี่ย่
เอ อข้าดอง
ไข่ครับ
ได้ใคร
ข้าดอง
สามแผง
แผงเท่าไหร่ล่ะ
แผงละสามสิบห้า
อีกครับ
สามสิบห้าเช็ค
จะใช่
ครับผม
สามแผงลอยบ้านขายไอ
กระเทียมดอง
บ่แน่ใจสามแผงร้อยบ่
สามแผงลอย
มะ
สามแผงร้อยก็
มะขามเปียกใหญ่
เงินไทยก็สิพัน
ก็กิน น้ำเอ่อ
บ่ถึงพันดอก
เอาพันเข้าไปเนาะ
กะเพรา
เออตีเป็นพันก็ได้
สามแผงพันเอาโอ้ยไข่ไหม
คันเลทสิบก็พันหนึ่งอะนะ
เออกระเลียดสิบบาท
วัดระบบ
นี่พี่น้องไข่ไก่ด้วยนี่ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ
ไปไป
จัก จักใส่ละนี่สามสิบฟองบ่
สามสิบนะ
หกห้าสามสิบอืม
สาม
โอ
เส้นสนวม้
ย แผงสามแผงพัน เงินไทย
สนวม
งานครับ
สามแผงพันสามแผงร้อย
ครับ
ใส่เบอร์โทรดิคนคืออยากได้หลายแผะ
เบอร์โทรครับแป๊บนึงลูกพี่เดียว
เออเดี๋ยวโทรแป๊บนึงเพิ่นว่า รอรอก่อนรอก่อนบ่เออผู้สาวขอเบอร์โทรดิ
ผู้สาว
ผู้สาว
นี่เบอร์โทรดานี่
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสามสามเจ็ดสี่
โอ้
ผู้ใดเอาเบียร์คาราบาวกันหน่อย
เออ
โอโลห้าสิบเชค
เออเบียร์กันหน่อย
โทรศัพท์ดานี่ผู้ใดผู้สาวเอาดานี่โทรดานี่
เออ
โทรดานี่มาบ่มีปัญหาแม่นบ่ครับผมบอย
ผู้สาว ผู้สาวโทรไปภาคกลางไปป่ะนี่
บอยอุดรแม่นบ่
เออ
บอยอุดร
พี่ไปอุดรอยู่พี่
เออนี่บอยอุดร
ขนมจังหวัด
อาจารย์ชื่อ เศร้าหา
ต้องหาอันนี้
ขนมเอลี่เศร้าหาขนมบอยเศร้า
เออ
ชื่อ
สองอันซีดิม
แล้วดิ้งฟ้องกันครับ
ดิ้ง
นี่
อยู่สาย
ใครกับพันหนึ่งครับ อันนี้กับอันละพันบอกละพันบอกละพันเนี่ยอันนี้เท่าไหร่นี่ครับหกสิบห้าหกร้อยห้าสิบอืมครับที่เป็นเงินไทยกับหกขวดนี่หกร้อยห้าสิบหกหกร้อยละไป
บ่อยู่ ดิ้ง น้ำยาปะพนุ่มอีกแฟบใหญ่บดละบ่
ที่เป็นเงินไทย
เบียร์บ่เอาบ่จะสูบบ่เอาบ่
บสูบบุหรี่บสูบยาเซาแล้ว อืม
เป็นบ่
กินเอาผสมกินเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนี้บ่บ่เซ็นเดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นยังบ่เซ็น
เจ็ดสิบห้าเออเดี๋ยวนี้กินตัวนี้ตัวนี้เซ็นซื้อลูกพี่ใหญ่เออกินเนี่ยเจ็ดสิบห้าเช็คอยู่ใส่บ่เอาอีกบ่บ่กินข้าวบ่กินอีหยัง
ไปกินกันเลยเนาะรวมก่อน กินรวมกัน
เป็นบ่
นี่เดี๋ยวกินได้กันแล้วตอนนี้
อ๋อ
กินน้ำยาพานุ่งเลยอิ่มแล้ว
กินแฟบ
กินแล้ว
แฟบ
แล้วนี่มันมีข้างหน้าให้บอกเนี่ย
นี่ตัว
มีแท้ได้เดือนนี่ต้องมีได้
เออ
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เออใส่คือว่าสิจับสลากจักรยานอีหยังปีใหม่
เอาลงเอียกแผงกันมาหาตีแผงเลย
มันธนาปีใหม่เด้
พี่แพง
ดานี่สปิกเลโอชอบ
ลอยเศร้า
พี่แพงไหวป่ะ
เออ
ตีแผงลอย
สามแปกโยใส่
ตีแผงลอยเศร้า
สามแปกร้อยก็ได้
สามแผงลอยเอาซี่ละ
มีอยู่สี่อันอยู่นี่ล่ะ
เออซี่
สี่อันโอลนินร้อยสามสิบห้าอิลีลูกพี่
ฮะ
อืม
แม่นอยู่ใส่
ลอยเศร้ากันได้
ร้อยสามสิบ
เอาสกใส่บ่
เอาครบ
สกใส่ดานี่ดีมาก
อืม
สี่แผงสี่แผงร้อยยี่สิบ
อ่า
หาอยู่หันร้อยห้าสิบ
แม่นเด้ดานี่ใจดีเนาะ
บ่ อยู่ใส่ลูกพี่ดานี่ใช้ดีครับ นี่เงินไล่ลูกพี่
สี่สี่แผงร้อยยี่สิบ
อามายี่สิบเช็คเบิกหนึ่งดานี่ให้ตัวนี้อามาอามาอามาหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนี้ เอาสิ
หนึ่งร้อยบอกก็ได้
แลกกับน้องงัววะ
น้องว่าไปขาย
น้องงัวนะเนี่ยไปขายน้องละห้าสิบ
เออ ห้าสิบซิกคุณเอ้น้องวะ
เออ
น้องงัวนะ
น่ะ อันนี้ยึด
อามา
เอาไปขายให้ยังพี่เพื่อนไทยดูกิฟนี่
มีอยู่ใครใครเออ
ดูกินี่
น้องงัวได้บนงัว
มี หมัวอีลีบ่
ซีเรียบาลาซีเรียบาลาใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยายบ่ ยายบ่
ไง
อะไร
จักแล้วให้เท่าไหร่ล่ะสิเก็บไปขายให้
เออ
เออ
อันเดียวบ่
หลายอันเหรอ
ก็หลายอันอยู่
หลายเลยถ้าอยากได้อ่ะ
หลายอันแต่ว่าขายอันละห้าสิบ
แม่นบ่
เนี่ย
เอา
อันนี้อันนี้ไปขายเท่าไหร่
มา สี่สิบก็ได้
เอาขาดทุนวะ
อีลีสักอีลีสามสิบห้าให้ลูกพี่เห็นเห็น
เออ
เห็นนี่ XL เห็นอยู่นี่ละยายลูกพี่อีลี
เออ
ที่ไปอันนั่นเมื่อไหร่นะนี่
ยายแม่นบ่เห็น
ใหญ่วะเออ
ไปอหย่างเรื่อง
XL
ยายไปช็อปกุนอยู่สามสิบสามสิบห้าเช็คเอาละน้อย
โอ้ อ๋อ อันน้อยเออ
ดีมากลูกพี่
แตกตัวเนาะแตกเหลือสามสิบแล้วพี่นี่
อีลี บ่เต็กว่ามีปัญหาดานี้การันตีลูกพี่
เอาใส่
ไข่ไก่
สี่
อ๋อกินขึ้นแล้วพี่นี่
ห้องบ้าอุดรอยู่
ข้าวเช้าหนึ่ง
ขนม
ขนมอีกขนม
อ่าสลิดตัวหมด
เบิดแล้วบ่
ไปละ
ถามว่าจะไปเมื่อไหร่
ไปส
เออบอยอุดร
เออ ไปสลิดตัวหมดเมื่อไรนี่
ได้บ่อย
ไปวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอ้มีคนไทยแลนด์โทรดันนี่เมื่อวาน
ฝากน้องงัวไปได้บ่
เมื่อวานดันนี่มีทำงานอะไรบ่ไปเสด็จลงหมดอุไลคุณนี่บ่รู้
ฝากน้องงัวไปได้บ่
คุณนี่วันศุกร์
ฝากน้องงัวไปให้พี่น้องได้บ่
ให้ลูกไหม
บ่
สองน้อง
สองน้อง
แช่ตู้เย็นไว้ตู้แช่
เนี่ย เอาไว้แต่ไว้คือเอาปลาดุกมาให้ฉันนะได้บ่
บ่มีปัญหาลูกพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมาฝากเพื่อนนะเอา
เอาอะไรก็ได้บ่มีปัญหา มีตุเซไลลูกพี่
อืมโหมันรับ
เออฝากได้อยู่บ่
บ้านดันนี่มีตุเซยาวสิบสองมีตุเซ
ปากอยู่ อืม
อันนี้ใช่บาทไหน
เข้าใจเอา
ที่ไหนเอา
สามสิบกิโลสี่สิบกิโลพันปลาดุกบ่มีปัญหา
ในตู้นี่บ่นี่ถังนี่บ่อยู่ในอันถังขาวนี่
อย่าลืมใจดันนี่สามร้อยเชคโอเคดันนี่
เรียนที่ไหน
ส่งหน่อย
ดันนี่สอนอยู่ปลาดุก
ร้อยยี่สิบเมตรเสียปลาโลมากแล้วสู้นะ
ดันนี่คุณไทยแลนด์ปลาดุกไทยแลนด์คุณดันนี่หัวหน่อยเออมัวหน่อย
หัวหน่อย
โอเคบ่
เออ
ครับ
ครับ
ได้บ่มีปัญหา
ได้
เบาดอน
เออ
อย่าลืมคุณไทยแลนด์คุณบอยนั่นว่า
เบาต
ห้าสิบกิโล
เบายังเกาะเบาตอติมีเบาเบาตอซื้อตอซื้อตอ
สิบห้า ต่อ
เออ
อ่าโลมาละสดเออ นั่นละรู้จักรู้จักต่อบ่
เออรู้จักพี่น้องเพิ่นเป็นญาติกัน
อ
อืม
ืมตอนนี้เขาใช
อ๋อ้เบาทีมเลือกของแล้วพี่นี่
ปลาดุกมาจากไหนเบิดละบ่เบิดลูกพี่
เอาครับมาที่นี่ก็สิจ่ายเงินจ่ายของกัน
ใจแล้ว
อืมบอยน้องบัวซื้อหยังวะนี่พุ่นนะ
เอาแล้วน้องมาอยู่บ่มึงดู
บอยนนบัวเอฟซี
เอามา
บอยนนบัวเอฟซีซูเปอร์สตาร์
เออ
โอ้ไลคอนไลคอนรู้จักอยู่ผู้ใดมามาจากไทยแลนด์สปีกเออนั่นนี่สปีกรู้จักบ่รู้จักรู้จักมาจาก YouTube
นี่น้อง สองน้องบ่
นี่น้องรีบเดี๋ยวถาม
น้อยบอยนนบัว
เออ
นั่นของ
อันนี้สามล้านร้อยป่ะเนี่ยนี่นี่
เอาไปสามอันได้ป่ะสามน้องได้ป่ะ
ได้
ไหนเนาะ
บ่เก้าสิบห้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เดือนนี้บ่เอาอะไรกินตะไคร้เดี๋ยวนะครับ
โอเคบ่ โอ้กินไข่กินกินไข่ไก่ไหน
ไก่เอาไปไว้เลยเลยนี่ นี่ฝากได้บ่เอาไปไหน
בסדר, לא วันอาทิตย์นี้ไป
นี่เลย
בסדר?
เอาไป
שים פה. זה...
บ้าวบ้าวต่อสีเกียรตินะผู้จักยังบ่ต่อน่ะ
แม่นแม่นต่อต่อรู้จักรู้จัก
เออ
อืม
นี่ก็น้องวัวแม่นบ่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จังหวะเด้อบ่บ่มั่นใจ
เดี๋ยว อีกสองอัน นี่อันนึง
ตัวแม่นอยู่บ่เขาบ่ได้เอามาจักเทีย
นี่อันนึงอยู่นี่
แม่นแม่นแม่น
ครับ
นี่เป็นหนังหมูซะติ
แม่นน้องวัวมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
สิบอันร้อย
เออ
นี่เลย
ถุงกับถุงอันนี้ติถุงซอฟ
แม่น มีอยู่สิบอันบอก
แมน
นับ
หรือพยาได้น้องวัวเด้อพี่น้องประกาศผ่านไปทั้งนี้ล่ะที่เก็บไว้ให้น้องละ
หนึ่งสอง สี่
สามสิบเช็คเนาะได้เฮาเนาะตั้งราคาไว้เฮา
แม่นแม่น เอาไปเช็ค
เออสามสิบเช็คผู้ใดอยากได้ครับ
หก
นี่กัน
ขายเลยได้ไปขายเลยหัวออกหลายๆคนนี้ติจะได้เก็บกัน
หมดแล้วบอก
คันบ่ขายบ่เก็บไปแค่นะ
สองเอาสองน่องบอกกันได้
แมน
แม่น
สองน้องบอก
แมนเบิดละโอ้
ต้นร้อยเก้าสิบหก
นี่ฝากให้พี่น้องครับ
เอ
เขาเจ้าซื้อกัน
เบาต่อ
ทีมทีม
ทีมนะครับ
หมดแล้วอัน
เบาต่อสี่เกียรติ
เราต่อที่เกียรติซื้อกันหลายอยู่ด้วยครับหลายบาทอยู่
ทีม แม่นบอก
แมนครับ
อืม
อ่านี่คนการสร้าง
เอาไปเลือกของเลือกแข่งจะเข้าครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ
โอเค
ไม่โทรไปบอกคนบ่ การช่วยก็ได้เอาปะ
บ่มีปัญหา.